สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการตัดกระบองเพชรที่เขายืด ต้นเขายืดยาว เขาไม่แตกกอ เพราะว่าเป็นเพาะพันธุ์เขาด้วยค่ะ พันธุ์นี้เขาจะสูงอย่างเดียว เขาไม่อ้วน เขาไม่แตกกอ ก็ได้มาแล้วค่ะ นี่เลย สูงอย่างเดียว ไม่โตสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้มาแล้วค่ะ ชื่ออะไรก็จำไม่ได้ ได้มา5กระถาง กระถาง2นิ้วค่ะ มีหนามตะขอด้วยต้นหนึ่ง นอกนั้นจำชื่อไม่ได้ ไปตัดกันเลยค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นนิ้วทองค่ะ นิ้วทองนี่เขาก็จะแตกออกของเขาเอง แต่อันนี้เขาก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยจำเป็นต้องตัด นี่ก็ตัดได้อีกท่อนหนึ่ง ก็จะตัดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งให้แผลแห้ง ถ้ามีปูนแดงก็ทาปูนแดงได้นะคะ ก็รดน้ำตามปกติค่ะ ขอให้อย่าให้โดนแผล นี่ส่วนปลายเขาก็ทิ้งไว้สัก3วัน แล้วก็จะลงดินปักไว้ ท่อนนี้จะยาวไปจะตัดอีกเป็น2ท่อนค่ะ ตัดมือเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เขาเป็นหนามตะขอด้วยค่ะ เกาะมือเหมือนแมวเลยค่ะ ต้นเนี้ย ก็ แรงกดก็จะช้ำๆหน่อย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยให้เขาสัก แผลเขาแห้งก่อนค่อยปักลงดิน ดินปลูกเรานี่แหละ แต่อย่าเพิ่งรดน้ำเยอะ โชยๆน้ำ แล้วเขาก็จะงอกรากออกมาเองค่ะ อย่าเพิ่งรดน้ำเยอะ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะ อันนี้ที่ตัดก่อนหน้านั้นเขาก็แตก คาเมเน่แดงก็ตัดค่ะ เขาก็แตกยอดออก3ยอด ค่ะ และอันนี้ส่วนยอดเขาก็ได้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ตัดค่ะ กอเขาเป็นกอของเขาเอง กระถาง8นิ้วค่ะ เป็นกอของเขาเองค่ะ เป็นอิชินอฟค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Yuphin Cactus ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ